นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเก็บหอยนะครับที่บ่อนะครับ ตอนนี้น้ำท่วมแล้วนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนเนาะเดี๋ยวไปดูที่ว่าเหลือกี่บ่อกันแน่ ไปเก็บขึ้นก่อนนะครับ ก็น้ำเข้านานะครับ มันท่วมบ่อหอยนะครับ นี่นะครับ นั่นนะครับ ท่วมไปแล้วบ่อหอยขมเรา ก็เดี๋ยวไปดูทางหน้าอีกทีเนาะว่ามันเหลือกี่บ่อกันแน่ นะครับ อันนี้ก็ถูกน้ำท่วมไปทั้งหมด3บ่อนะครับ เห็นว่า เหลืออยู่บ่อเดียวที่ยังไม่โดนท่วมเนาะ เดี๋ยวลองฟานดูก่อนนะครับ บ่อนี้ไม่เหลือเลยน่าจะออกไปแล้วนะครับ เพราะว่าท่วมตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นเนาะไม่ได้มาเก็บขึ้น แล้วก็ เหลือบ่อนี้นะครับ บ่อนี้ยังอยู่ครับ ยังไม่ถูกท่วม แล้วก็อีกบ่อนึงอันนี้ท่วมปากบ่อไปเมื่อตอนเช้านะครับ เดี๋ยวลองฟานดูก่อน น่าจะพอเหลืออยู่บ้างยังออกไปไม่หมดนะครับ ครับก็บ่อนี้ยังพอมีตัวนะครับ แต่ว่าน่าจะไม่มากนะครับบ่อนี้ เพราะว่าน่าจะมีออกไปบ้างแล้วนะครับ เขาก็จะเดินคานขึ้นมาที่ปากบ่อครับแล้วก็ออกนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูบ่อนี้นะครับ บ่อนี้ยังอยู่ครบนะครับ ยังอยู่เยอะอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราใช้มือปัดฝาดให้ร่วงลงไป ที่ก้นนะครับ แล้วก็เก็บขึ้นต้องเก็บขึ้นหมดนะครับ ผมเอาเฉพาะตัวใหญ่ๆนะครับมาทำอาหารเนาะ ส่วนตัวเล็กๆนี่เดี๋ยวก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้แหละเพราะคิดว่าน้ำน่าจะท่วมปากบ่อหมดนะครับ
รวมเลยว่ะ
ก็เดี๋ยวปล่อยเขาไปทำพันธุ์ต่อนะครับ
ฝาดให้ร่วง
ก็พอได้ครับอันนี้ก็พอได้นะครับ ก็เยอะอยู่พอทำอาหารได้อยู่นะครับ เนี่ยครับจะเห็นได้ว่านะครับตัวใหญ่นะครับ ถ้าน้ำไม่ท่วมก็ยังเลี้ยงต่อนะครับอันนี้น้ำท่วมต้องเก็บขึ้นมาก่อนเนาะ เก็บหนีน้ำนะครับน้ำท่วม ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับบ้านนอกคอกนานะครับ ก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับ ติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ติดตามด้วยนะครับ ก็จะพยายามหาสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ ครับและสำหรับคลิปต่อไปนะครับ ผมก็จะหาสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ ฝากติดตามแล้วกันนะครับ ว่าจะเอาสาระดีๆอะไรมาฝากครับ ที่ทำได้จริงนะครับ แล้วก็ สามารถใช้ได้จริงครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ